ของแท้ย้ำนะคะเป็นมือสอง ชุดชั้นในมือสองตอนนี้เรายังจัดโปร ห้า ชิ้น โปรซื้อพ่วงอยู่ สภาพ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยจะเป็นสภาพสวย สอง ชิ้น หากคุณลูกค้าซื้อ สอง ชิ้นไม่ว่าจะเป็นกางเกง สอง ตัว หรือบอดี้สูท สอง ตัว สอง ชิ้นอย่างใดอย่างหนึ่ง หรือคละผู้ชาย หนึ่ง ชิ้น ผู้หญิง หนึ่ง ชิ้นก็ได้ จะได้ของแถมพ่วง สาม ชิ้นค่ะ คือถุงน่องแบรนด์บองโวยาร์ดย้ำนะคะ ถุงน่องไม่ใช่ของยี่ห้อซัมมิตเป็นแบรนด์บองโวยาร์ดที่เทียบรุ่นกับซัมมิตค่ะ ถุงน่องบองโวยาร์ดมี สาม แบบ แบบปิดเท้า แบบยาวถึงตะตุ่ม และแบบเปิดเล็บค่ะ มี สาม แบบเลือกได้อย่างใดอย่างหนึ่ง ย้ำเลือกได้อย่างใดอย่างหนึ่ง มี สอง สี สีดำกับสีเนื้อ และของแถมชิ้นที่สองคือถุงเท้า สามารถเลือกได้อย่างใดอย่างหนึ่งกับปลอกเข่า หรือสามารถสลับเลือกกับถุงมือที่เป็นเอาไว้สำหรับคนที่เป็นพาร์กินสันหรือว่ามือล็อกมี สาม แบบเลือกได้ในราคาเดียวกัน